สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพามา scout บอลขาวฟรีอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเป็นบอลขาวที่ต้องใช้ scout สาม อันด้วยกันคือ หนึ่ง ครับอัตเตอร์เอเชียนะครับ และ สอง ครับจะเป็นอเมริกานะ สาม นะครับจะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ คนนี้นะก็จะเป็นนักเตะไก่ๆหน่อยนะครับ stat ก็น้อยๆนะ แต่ก็เอา สาม ตัวไปเทรดได้นะครับ เนี่ยคนนี้ครับ เปิดเลย เป็นนักเตะไก่ๆนะครับ เอาไปเทรดบอลขาวหน้าเหมือนนะ เอาไปเล่นกับพวกแคมเปญอะไรอย่างงี้ หรือเอาไปเล่น เออ แคมเปญนั่นแหละ เอาไปฟาร์มเงินนะ ต่อสัญญาถูกๆนะครับ ไป อันนี้ก็ตัวแรกแล้วนะครับ ตัวที่สองก็เหมือนเดิม อัตเตอร์เอเชีย อเมริกา แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผม เนี่ยผมก็หาไป <laughs> นี่ครับ กดไป ข้ามไปเลย เอาอีกหนึ่งครับ วันนี้ผมว่าจะไปเทรดนักเตะบาร์ซ่าหน่อยนะ ก็คือดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีกาบี้นะครับ แต่ในเกมจะเป็น สิบหก ปีอยู่นะ เพราะมันยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ได้แล้วนะ แล้วก็ไปเทรดกันเลย Let's go นี่ครับผม เทรดไป เลือกหาสเปนครับ แล้วก็กดที่บาร์ซ่าปุ๊บ น่า กาบีครับ คนนี้เลย นี่ พลังตัน เก้าสิบ นะครับ โหดมาก ใครจะไปเทรดตามก็ได้นะ Creative Playmaker นะครับ สไตล์ของเขา สกิลก็เยอะมากเลยนะครับ ผิว ผิวจริง ล็อกไว้เลย นี่นะครับ ใครจะทำตามก็จัดเลยนะ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย